โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ตั้งอยู่ ณ บ้านหนองแวง ตำบลผักไหม อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยมีนายเพียวพรหมแก้ว ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เป็นผู้บริหารโรงเรียนคนปัจจุบัน อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ บริบทดี วิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม เป็นโรงเรียนเทียบเคียงมาตรฐานสากล เน้นคุณธรรม ล้ำหน้าทางความรู้ สู่นวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ ภายใต้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบ คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง คน บริบทของโรงเรียนประกอบไปด้วย หนึ่ง อาคารเรียนพวงพยอม มีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ กล้องดูดาวที่ทันสมัย ห้องคอมพิวเตอร์ มีระบบอินเทอร์เน็ตและ ไวไฟ ทั่วโรงเรียน สอง อาคารเรียนดอกพยอม สาม อาคารเรียนกิ่งพยอม สี่ อาคารเรียนก้านพยอม มีห้อง To be Number One มีห้องดนตรี ห้า มีโดมอเนกประสงค์ ใช้เป็นลานกิจกรรมและเล่นกีฬาในร่ม เช่น วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ ฟุตซอล เป็นต้น หก ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ เป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม เจ็ด ห้องพละศึกษา มีอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการเรียน แปด ห้องช็อปอุตสาหกรรม เป็นแหล่งเรียนรู้อุตสาหกรรมและศิลปะ เก้า โรงอาหาร เป็นโรงอาหารที่มีศูนย์อาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าว ร้านก๋วยจั๊บ และร้านน้ำ สิบ โรงจอดรถ มีความเป็นมาตรฐานและปลอดภัย สิบเอ็ด มีสนามฟุตบอล สิบสอง สนามเซปักตะกร้อ สิบสาม สนามวอลเลย์บอล สิบสี่ สนามบาสเกตบอล สิบห้า แหล่งเรียนรู้อื่นๆอีกมากมาย ผลงานและรางวัลของสถานศึกษา รางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ศึกษาขนาดกลาง ที่จัดการศึกษาในหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน ม หนึ่ง ถึง ม หก เป็นโรงเรียนที่มีผลงานมากมาย และเป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการที่สำคัญสำคัญหลายโครงการ เช่น โรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติงานเป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนในโครงการมาตรฐานสากลระดับ เอส ซี คิว เอ To be Number One Model ซี ดี พี เอ ในการคัดสรรผลงาน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับประเทศ เป็นต้น โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่อง To be Number One Model ซี ดี พี เอ ในการคัดสรรผลงาน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภูมิภาค โรงเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ระดับดีมาก สถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปสู่การปฏิบัติจนเป็นแบบอย่างที่ดีระดับภาค โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ได้ดำเนินโครงการ กิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความใฝ่รู้ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมพัฒนาห้องสมุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โครงการเปิดโลกกว้างสู่เส้นทางอาชีพ โครงการพิชิตปัญหาเสริมปัญญารอบรู้ ด้วยการศึกษา กิจกรรมพัฒนาการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ